สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล นะครับ วันนี้เต่าทอง มีโอกาส มาสำรวจตรวจตราดูแปลงนานะครับ หลังจากที่ ได้มาใส่ปุ๋ยไปแล้วเมื่อวัน ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับ ตอนนี้ต้นข้าวก็ งอกงามนะครับ นาของพี่ชายเหมือนจะยัง อาจจะใส่ปุ๋ยแล้วนะฮะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าใส่หรือยัง อันนี้นาของเราก็เขียวขจีเลยพี่น้อง ดูแปลงนาแล้วก็ สดชื่นนะเมื่อเช้าก็ไปฉีดฮอร์โมน ไปฉีดฮอร์โมนที่นาที่บ้านใกล้นะครับ น้องสนิทนะ ซ่อมอยู่ถอนหญ้า เมื่อกี้ถอนต้นสโนออกนะครับ ไม่ได้ฉีดยานะมันก็เลยมีวัชพืชขึ้นมาเยอะนะพี่น้อง ไม่ได้ฉีดยา ฆ่าวัชพืชนะครับ กลัว <laughs> กลัวผลข้างเคียงสารตกค้างนะพี่น้องก็เลย โอ้ต้นสโนเยอะเลยตรงนี้ฮะเยอะมาก เดี๋ยวต้องถ่ายคลิปเสร็จ ต้องมาถอนออกแล้วนะพี่น้องเพราะว่า ถ้าปล่อยไว้ก็จะบานปลาย ลามเยอะนะต้นสโนเวลาแก่แล้วออกลูก ผลมันก็จะร่วงเต็มยึดครองพื้นที่นาแทนต้นข้าว เยอะมากเลยพี่พี่น้อง นะเดี๋ยวขออนุญาต ถ่ายคลิปไปก่อนนะดูต้นสโนเต็มเลยนะฮะพี่น้อง ต้นสโนต้นมันจะสูงคลุมข้าว เพราะว่าตรงนี้มัน น่าจะเป็นที่ เนินก็พอมีน้ำนะฮะ เป็นที่ดอนหน่อยนึง นาของพี่ชายเขาได้ไถไปก่อนนาน เขาก็เลยไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีวัชพืชนะฮะ ของเรา ใส่ปุ๋ยแล้วแต่ทำไมมันเขียวไม่ทั่วเพราะว่าสงสัย สงสัย น้ำมันวิ่งไม่ทั่วนะฮะ ปุ๋ยข้าวก็เลยไม่ได้โดนปุ๋ยนะฮะมันก็เลย เหลืองๆน่าจะของเขาน่าจะยังไม่ใส่ น่าจะยังไม่ใส่ปุ๋ยนะครับเหลืองเหมือนกัน ตรงนี้ผมก็ว่าใส่เนี่ยแต่ทำไมไม่โดน ทำไมถึงไม่โดนนะต้องมาคอยดูนะครับพี่น้อง ตามซ่อมแซมเอานะครับ แต่ว่าไปก็ เขียวขจีกว่า นาของคนอื่นนะพี่น้อง เพราะว่าใส่ปุ๋ย ยังไม่มีน้ำนะฮะถ้ามีน้ำเต็มก็คงข้าวก็คง สูงเหมือนปีที่แล้วนะฮะสูงท่วมอกเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็ ความสูงของต้นข้าวก็ประมาณเข่า รอดพ้นจากแมลงสัตว์ดำมาพี่น้อง ได้หน่อยนึง ใส่ปุ๋ยไปก็ฟื้นฟื้นคืนชีพขึ้นมานะฮะ แต่ก็ รอน้ำอยู่นะครับ น่าจะมีพายุฝนมาอีกสักระลอกหนึ่งนะฮะ ตกหนักๆเหมือนคราวก่อนที่จะมาใส่ปุ๋ยตอนนั้นน่ะ ตกประมาณสองชั่วโมงหนักพอสมควรนะพี่น้องเนี่ยก็เลยตกกลางคืนเช้าเราก็มาสำรวจ แล้วก็ได้ใส่ปุ๋ยหว่านปุ๋ยพอดี แถบนี้ไม่มีต้นสโหนมีแต่โซนนั้น เห็นข้าวแล้วก็ชื่นใจเลยพี่น้องเขียวขจี ใส่ปุ๋ยรองพื้นนะยังไม่ใช่ยังไม่ใส่ปุ๋ยหลัก ใส่ปุ๋ยรองพื้นก็ประหยัดไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้เยอะนะฮะก็เป็นปุ๋ยยูเรีย พอต้นข้าวมีลำต้น เราถึงมาเปลี่ยนสูตรเป็นปุ๋ยสูตรที่สูงกว่าเดิมนะครับ ปุ๋ยเพื่อปรับปรุงดิน ปรับปรุงคุณภาพดินไปในตัวนะฮะ ของพี่ชายสงสัยยังไม่ได้ใส่นะอาจจะใส่บางๆแต่ของเรา ใส่ ใส่ปริมาณพอสมควรพี่น้องแล้วก็เขียว อาจจะเหมือนกับว่าที่เขียวเพราะว่าปุ๋ยมันกำลังขึ้นผ่านไปประมาณ สิบห้าวันได้มั้งพี่น้องสิบกว่าวันอ่ะสิบกว่าวันต้น ตอนนั้นต้นมันเล็กเตี้ยพอหว่านไปก็ ขึ้นมาเขียว เขียวขจีเลยเขียวชอุ่มนะฮะ อันต่างกัน ต่างกันกับนาของพี่เขานะฮะ เพราะว่า ต้องการใส่เพื่อให้ มีลำต้นแข็งแรงพอลำต้นแข็งแรงแล้ว เราก็พักไปอีกนานพี่น้องแล้วก็ ฉีดฮอร์โมน ต่อไปจะไม่เล่นปุ๋ยแล้วพี่น้องเพราะว่า ปุ๋ยราคาแพงๆลูกหนึ่งก็เก้าร้อยกว่าบาท ยูเรียที่เราซื้อก็ แปดร้อย แปดร้อยกระสอบหนึ่งห้าสิบโล ใส่ไปสาม แปดไร่นี่ก็ประมาณ สามสอบครึ่ง สามสอบกว่าๆนะฮะแปดไร่ ก็ถือว่าไม่ใส่ไม่เยอะนะพี่น้อง ถ้าเยอะกว่านี้ก็ <laughs> อันตรายกับข้าว แต่พอลำต้นนะมีน้ำมีอะไรดีอยู่นะฮะ พอลำต้นเขาเติบโตแข็งแรงปุ๊บเนี่ย แข็งแรงต่างกันนะพี่น้องเดี๋ยวสักพักหนึ่ง ฤทธิ์ปุ๋ย หมดสภาพต้นข้าวก็จะตรงผึ่ง ทีนี้ เราก็สามารถมากำจัด พวกวัชพืชนะฮะ ก็ นำฮอร์โมนมาฉีด ให้อาหารทางใบ ฮอร์โมน ซึ่งเป็น อาหาร พิเศษที่น้องสนิท คุณแม่บ้านเขาทำขึ้นมาเองนะ ฉีดแล้วได้ผลผลิตดีนะพี่น้องฉีดแล้วข้าวงาม ข้าวงามข้าวแข็งแรง ไม่ล้ม เป็นฮอร์โมนที่ ให้ทางใบพี่น้องนะข้าวนาแปลงนี้ไม่ค่อยมีไม่มีไม่ค่อยมีต้นสโหนเหมือนนาแปลงนั้นนะฮะ โอ้ผมเดินแค่นี้หอบแล้วพี่น้อง เมื่อเช้าเขาไปฉีดฮอร์โมนมา นาของแม่ นาเจ้าของสิบกว่าไร่อ่วมอรไทยพี่น้องถังหนัก ถังยี่สิบหกลิตร แต่ใส่น้ำเติมไปก็ประมาณสามสิบลิตร ลำพังเครื่องฉีดเนี่ยก็สิบโล แบกไปพี่น้องเออลุกเกิดจะไม่ขึ้นนะครับ แต่ก็สำเร็จไปแล้วเมื่อเช้านะฮะแล้วก็พักเหนื่อย นาแปลงสองเสร็จ มาดูนาแปลงสุดท้าย <laughs> ที่เราเพิ่ง จัดการปุ๋ยแล้วก็ เตรียมที่จะมาดูแลเห็ดแล้วก็ชื่นใจแล้วพี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าแม่โพธิ์ศพ ท่านช่วย ตายายเจ้าที่ <laughs> ตายายเจ้าที่ท้องทุ่งนาท่านช่วยดูแล ข้าวก็เลยงามโอ้ยยังมีต้นสโหนหลงอยู่นะฮะสองต้น ที่มองเห็นเห็นอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวถ่ายคลิปจบก่อนก็จะลงไป ถอนต้นสโหนออกนู่นไปจนสุดถึงต้นยูคานั่นแหละ อันคือนายาวแปลงนี้ยาวแปดไร่ ยาวนู่นน้องสนิทยังอยู่ที่ตรงรถจอด เห็นต้นข้าวเขียวขจีแล้วก็ มีแรงนะพี่น้องชาวนา ชาวนาได้เห็นข้าวของเจ้าของ งามนี่ก็ ชื่นใจแล้วนะครับ โอ้ยมีรถมา มีรถมาเนี่ยเขาจะสวนได้ไหมเนี่ย ถ้าเขาสวนไม่ได้สงสัยก็ต้องไป <laughs> ถอยรถชิดทาง ขนาดว่าจอดไม่มีใครมาเลย <laughs> ยังมีรถสินค้าวิ่ง <laughs> ลงสงสัย จี พี เอส พาหลงทางมานะฮะ <laughs> สงสัย จี พี เอส พาหลงทางมารถขนส่งนะครับไม่รู้ว่าส่งอะไร ถ้า ไม่ผิด สงสัยต้องถอยกลับ ถ้าไม่ถอยกลับ อืมเขาคงไปบ้านสีภูมิแต่ถนนไม่ค่อยดีนะพี่น้อง ดูเข้าไปจริงๆด้วยนะครับ อ่า เห็นนี่แล้วเราก็ต้องไป แอบต้องแอบรถหรือเปล่าพี่น้อง อืม รถสินค้าขนส่งพัสดุบางที มาตาม จี พี เอส เนี่ย จี พี เอส พาหลงทางเข้าทุ่งเข้าทาง <laughs> พี่น้อง รถทางเกวียนเออสงสัยคิดได้อะเล่าว่าเจ้าของมาผิดทาง จอดแล้วนะฮะ สงสัยต้องจอดถอยกลับไป พอมาทางนี้มาไม่ได้หรอกนะครับ หรือไม่ก็เจ้าของนามาดูนาหรือเปล่า <laughs> พี่น้อง อ่า อ๋อสงสัยเจ้าของนาคนส่งเจ้าของนาเขามาดูนาข้าวเขานะครับ น่าจะใช่ ใส่หมวกชาวนา <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนลก็ขอจบคลิป มาสำรวจตรวจตาหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยหว่านปุ๋ยไปแล้วพี่น้องนะฮะเดี๋ยวกลับไปถอนวัชพืชต้นสโหนทางนู้นนะฮะ คลิปนี้เต่าทอง ชาแนลก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์กดกำลังใจเต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับอย่าลืมนะครับสวัสดีครับ